ดำดาดาดำนาอุ้ยทำไมมันมีต้นหญ้าอุ้ยทำไมทุกอย่างมันดูอุ้ยมันดูใหญ่ใหญ่ล่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยใครมากัดหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กมากัดอ่ะเฮ้ยโอ้ยมันมากัดอ่ะเฮ้ยเอาเอ๊ะฮะเฮ้ยแล้วทำไมพี่ลิงเป็นแมงมุมว้ายไปด้วยโอ้ยพี่ลิงเป็นแมงมุมอ่ะเฮ้ยทำไมอะทำไมพี่ลิงเฮ้ยอันนี้ก็แมงมุมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอแมงมุมเฮ้ยแล้วทำไมตัวพี่ลิงเป็นแมงมุม เฮ้ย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 
เป็นอะไรอะพี่ลิงเป็นอะไร
โอ้ยอะไรหวานร้ายฝังว่าเป็นแมงมุมแล้วก็โดนแมงมุมวิ่งไล่กัดแล้วก็มีแต่แมงมุมอ่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้โหแต่ก็โอเคอะเช้าแล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวกันดีกว่า อุ้ยเอ๊ะ เอ๊ะอุ้ยอุ้ยทำไม ประตูมันเปิดไม่ได้เฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยโอ๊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 ย
เฮ้ยเอ้าแล้วทำไมเราโดนมาอยู่ที่นี่อ่ะ
เฮ้ยแล้วคนเยอะมากเลยอะ ที่นี่ที่ไหนอะ
นั่นนะดิโอ๊ยอะไรอ่ะ
พี่ลิงอะไรวะเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราอยู่ไม่ใช่เหรอ
ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคน <laughs> คุณรู้หรือเปล่าตอนนี้พวกคุณโดนจับอยู่นะ
เฮ้ยเราโดนจับอยู่อ่ะพี่ลิงเฮ้ยแล้วเขามาจับเราจากบ้านได้ยังไงอะ
นั่นนะดิ และตอนนี้ฉันก็จะจัดการทุกคน <laughs> ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ พวกเธอเตรียมมาเป็นอาหารให้กับพวกฉันได้แล้ว
เฮ้ยไม่นะอาหารอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเราจะเป็นเมนูต่อไปด้วยอ่ะ
เมนูต่อไป อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรที่ไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยคุณจะต้องหาไอเทมเพื่อมาซ่อมอุปกรณ์ของเราก่อน <laughs> มันจะซ่อนอยู่ใน Escape Door หรือว่าห้องแห่งความลับไงล่ะ
อุ้ยนี่เขาให้เราหาอีนี่แน่เลยอ่ะอีเกียกลมๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นกลมๆหมุนๆอ่ะ
เราต้องหาใช่ไหมโอเคอุ้ยเราผีอุ้ย
แมงมุมเฮ้ยนี่มันแมงมุมเหมือนในฝันของพี่ลิงเลยเนี่ยว่ะ
เออว่ะทำไงอ่ะเฮ้ยพี่ลิงฝันว่าอะไร
ให้เลยฝันว่าพ่อแรงกลายเป็นแมงมุมแล้วก็เจอแมงมุมหุ่นยนต์วิ่งไล่ฆ่าด้วยอ่ะแล้วก็เลือดค่อยๆลดอ่ะ
หุยสถานการณ์เหมือนนะตอนนี้เลยสถานการณ์เหมือนตอนนี้เลยหุยหุยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ my god เราต้องไปหาอีเนี่ย20อันใช่ไหมโอเคได้อันหนึ่งแล้ว หุยเมื่อกี้จากที่มองหน้าตามันเป็น แมงมุมหุ่นยนต์ตัวนั้นหรือเปล่าพี่ลิงตัวเดียวกันไหม
น่าจะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่จะเป็นหุ่นยนต์อ่ะ โอ้พี่ลิงกลัวจังเลย
หุยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมามามาเราต้องช่วยกันตอนนี้เนี่ยเราต้องร่วมมือร่วมใจและทั้งที่เกมไม่ได้ฝันกับพี่ลิงด้วยเลยทำไมเกต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะสงสัยจะเป็นฝันบอกเหตุแน่ๆเลยอ่ะ
งั้นตอนนี้เราต้องโฟกัสกับการหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ โอ้ยน่ากลัวมากอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ตอนนี้เกได้4อันแล้วนะเราต้องรีบเอาไปเก็บ
เฮ้ยเก็บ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 ไว้จะโป๊ะโป๊ะพึ่มพึ่มโป๊ะเลย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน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 หาอีกตอนนี้อุ้ยเพิ่งหาได้แค่5อันเองอะ เราต้องหาเพิ่มอีก15อัน
เราจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เบลิงกลัวจังเลยอ่ะ
แต่ว่าเรายังไม่เจอแมงมุมตัวนั้นเลยนะ
มันอาจจะไปตามคนอื่นอยู่เกจะพึ่งชะล่าใจไปเข้าใจไหม
เออจริง อย่าเพิ่งชะล่าใจฮึบ ไม่มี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 
ทางไม่ไหมล่ะก็มีโอกาสที่จะมี
เฮ้ยทำไมมันไม่มีเลยวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่นไงหน้าตาแบบนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อะแต่อุ้ยอันนี้น่ากลัวกว่าตัวที่พี่ลิงเจอในฝันน่ะตัวที่นั่นนี่ตัวใหญ่บนระเบิดเลยอะ ลิงกลัวแล้วอะ
เดี๋ยวเราลองกลับไปที่จุดเริ่มต้น มีไหมอุ้ยไม่มี นี่เพิ่งได้แค่5อันเอง
และเรา จะออกไปได้ไหมหรือว่าเราต้องตุยอยู่ที่นี่ตลอดไป เบลิงกลัวแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้16แล้วอยู่ที่เกตอีก18อีก2อันอีกแค่2อันเดี๋ยวเราลองหาเพิ่มหรืออาจจะมีเพื่อนมาช่วยกันหาก่อนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
เสียงมันน่ากลัวไปเลยกลัว
เกก็กลัว ทำไง อีก2อันอยู่ไหนวะ อุ้ยได้อันนึงแล้ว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  ฮึบโอ้ยเหลือแค่อันเดียวเหลือแค่อันเดียวเท่านั้น
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอเย้
อุ้ยมันเหมือนแค่เปิดประตูไปแค่1ประตูมันต้องเปิด3ประตูเราต้องข้ามผ่านไปอีก1รอบแต่รอบนี้มันมืดตื้อๆเลยคืออะไร
ไฟดับแน่เลยอ่ะ ว้ายมันดุด้วยอ่ะมันว่าใส่เลยอ่ะเงอไฟมันดับอ่ะทำไงอ่ะไฟดับอ่ะ โอ้ไฟดับโอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ เราต้องหยิบ เราต้องหยิบไฟฉายก่อนแล้วเราต้องหาไฟให้ได้25ดวงอะนะ
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วอันนึงเลยโอ้อันที่1ไป หา25ดวงเลยเหรออุ้ย
เราจะรอดไปไหมอ่ะ
เราต้องรอดดิพี่ลิงเนี่ยเราเข้ามาในนี้เพราะฝันพี่ลิงแน่ๆเลยฝันบอกเหตุที่น่ากลัวอุ้ย อุ้ยอย่าบอกนะอุ้ยยังไงมันผ่านไปแล้วอุ้ยแล้วมันก็หยุดอุ้ยมันย้อนกลับมา แค่มันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เหมือนเห็น ใยแมงมุมบ้าไปแล้วมีใยแมงมุมด้วยอุ้ยเก็บตรงนี้เลยละกัน โอเคได้อันหนึ่งก็เอามาเก็บไว้ก่อน โอเคมีไหม เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเราต้องหาหลอดไฟนะคะหาหลอดไฟ
พาแรงกำลังช่วยใช้สายตากวาดมองมองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายไม่มีเลยสักหลอดไฟเดียวอุ๊ยเจอแล้ว
อุ้ยแต่ว่ามันอยู่ในใยแมงมุมปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เก็ตอ้อมไป นั่นแหละอุ๊ย
อุ้ย
มันผ่านหัวไปเลยอ่ะ หน้าตามันก็น่ารักอยู่เนาะ
น่ารักแต่นิสัยไม่น่าดีอ่ะ อุ้ย นิสัยไม่น่ารักเท่าไหร่ หน้าตาดีแต่นิสัยไม่ดีโอเคได้4อันแล้ว ฟึบ5อันแล้ว โอเคต้องหา25อันเลยเหรอเนี่ย
เหมือนแบบว่าเพื่อนที่โดนจับมาด้วยกันไม่ช่วยหาสักอันอุ้ยนี่ไงเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้ว
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ย แดงๆนี่น่ากลัวเนาะแดงๆอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วยังไงเอาแล้วยังไง เอาไปเก็บก่อนตอนนี้เกมมี6อันอุ้ยเพื่อนหาไป11อันแล้ว
เฮ้ยเพื่อนก็เก่งอยู่นะ
อุ้ย อะไรอ่ะเพื่อนติดสตาร์คอ๋อเพื่อนติดใยแมงมุมหรือเปล่า
ห้ามติดใยแมงมุมหมอเพื่อนรอดปะเนี่ยเพื่อนเพื่อนทำตุยเย่นะ
เอาแล้วเอาแล้วนี่อยู่ที่เกต6อัน ปึ๊บตอนนี้มีทั้งหมด17แล้วอุ้ยยังขาดอีกเยอะเลย หาต่อ
เราต้องหากันต่อโอ้ยมันต้องเปิดให้ได้3ประตูไอ้ด่านนี้เราต้องผ่านด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราต้องให้ผ่านทุกด่านทุกด่านไป เฮ้ยอุ้ยตอนนี้21อันแล้วอยู่ที่เกตอีก2อันเอาไปเก็บก่อน โอ้ขาดเท่าไหร่ขาดอีก2อันโอ้โหขาดอีก2อันอยู่ไหน
เพื่อนเจอไหมเพื่อนไม่เจอเลยสักอันนึงเลยเหรอเพื่อนเหรอเดี๋ยวจะช่วยกันหน่อยนะ
อุ้ยนี่ไงเจออันนึงแล้วอุ้ยมันอยู่ในอุ้ยอุ้ยอู้โอ้ my god เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
เฮ้ยเราต้องรอดอะไรไม่น่าฝันเลยอ่ะ
มันจะฝันนะมันห้ามกันไม่ได้ไงแกคือแกเข้าใจอยู่โอเคขาดอีกอันเดียว
เฮ้ยขาดอีกอันนึงอ่ะ
เฮ้ยแกได้มาแล้วแกได้มาแล้วขาดอีกแค่อันเดียวแกได้มาแล้วกำลังเอาไปเก็บแกได้มาแล้วเราไปเก็บ
แกสู้ๆแกสู้ๆเอ้ยโอ้ยเพื่อนก็เจอแล้วโอ้ยต่อไปเป็นห้องสุดท้าย โอ้ยเราต้องหาอะไรอ่ะ
แบตเตอรี่15ก้อนแล้วเหลือกับเพื่อนอยู่แค่2คนที่เหลือคือตุยไปหมดแล้วได้ดิได้ดิ
แกเจอ2อันแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรเหลือกันอยู่2คนก็ต้องสู้ๆหรือเพื่อนเขาออกแล้ววะอ๋อนี่ไงเพื่อนตามมาโอเค เราต้องสู้ๆโอเคได้3อันแล้ว
เราต้องชนะให้ได้เลยนะ
อันนี้เข้าได้ไหม ห้องนี้เข้าไม่ได้เราต้องเอาไปเก็บอีกห้องนึงห้องที่3ชึบเลก่อนเลก่อนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอ3อันแล้ว แล้วก็จะเจออันอุ้ยอุ้ยอู้
เฮ้ยมันจะมาจะเฮ้ยมันจะไม่จะออกมาตรงไหนพาเลงตกใจมากเลยนะเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะวิ่งไปได้แล้วไปออกไปจะไปไหนก็ไป
โอ้ยได้4อันแล้วอุ้ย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 เอาไปเก็บก่อนอย่างน้อยไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน นี่ถ้าเราหาครบปุ๊บเราก็เดี๋ยวไปที่นี่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเราก็จะตื่นจากฝัน
เฮ้ยนี่เราฝันเหรอ
มันฝันเลยมันน่ากลัวนี่เราอยู่บ้านแล้วนะเนี่ย
อุ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ย แล้วไงต่ออุ้ยได้6อันแล้ว6อันแล้ว6อันแล้วมีอันที่7อยู่ตรงนู้นแต่ว่า7อันเราเอามาเก็บ โหโอเคได้7อันแล้ว เราเข้าไปดูในนี้ซิในนี้มีไหม
อะไรว่าไม่น่ามีอุ้ยนี่ได้ยังไงอ่ะเอ้ยเลิศเลยนะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
โอเค ได้อีก3อันตอนนี้หาได้10อันแล้ว อุ้ย อุ้ย10อันแล้ว10อันแล้วไข่แค่5อัน
เพื่อนเพื่อนเจอไหมเพื่อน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 เจอบ้างไหมเพื่อนเจอบ้างไหมเพื่อนเจออันเดียวเองเหรอเพื่อน
โอ้โหแล้วมันเดินแบบสวนสนามเลยเดินเล่นเลย โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ตัวเดียวว่ะ
ถ้าเล่นก็เห็นว่ามันมีตั้ง3ตัวนะเนี่ย
โอ้โหมองหน้ามองหน้าแม่โอ้โห2ตัวนะ2ตัว
3เลยพี่เลงเห็นมี3
เพื่อ เดินเล่นเหรอ เพื่อนเพื่อนเดินเล่นกันเหรอเอาแยะเอาแยะเอาแยะเดินเล่นเดินเล่นแหละ โอ้ยหนักอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจออีกอันหนึ่งแล้วอุ้ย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  อุ้ยตัวที่4วะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ
อันเดินเล่นทำไมอ่ะมันเดินเล่นทำไม ไปถึงเราอะเข้ามาในแบบนี้ทำไม
นั่นเลยดิ เออนี่แกเจอครบแล้ว3อันเดี๋ยวเอาไปวิ่งไปเก็บปุ๊บก็ ออกจากที่นี่ได้แล้วใช่ไหมออกจากที่นี่ได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะแต่แพ่เรียกว่า แพ่เลี้ยงอยากกลับบ้านนะ
โอ้ย โอ้ my ก็เอาใหม่แล้วเว้ย จะบ้าบอ ชนะแล้วมั้งชนะแล้วมั้งกลับได้แล้วมั้งโป๊ะโอเค
เย้ในที่สุดแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วเอ๊ะ เอาอะยังไงอะมันคือยังไงอะทำไมยังไม่ได้อะ เกิดปัญหาเกิดปัญหา
โอ้ไม่ไม่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเครื่องมันช็อตแล้วเฮ้ยอย่างนี้ไปเล่นดีจะโอ๊ยฮ่าฮ่าฮ่าเถิมย้ำหน้าจุ้ยไปแด่ จุ้ยไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยอย่างนี้เราก็ชนะแล้วดิ โอเคงั้นเราก็ออกจากที่นี่ได้แล้วไม่น่าใช่ ยังไงนะเนี่ย เอ๊ะเฮ้ยมันวิ่งไล่แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เด็กพี่เด็ก ไม่นะไม่นะอุ้ยมันวิ่งไล่เราอะ
เรียบร้อยแล้วเกตต้องวิ่งรู้แหละเกตต้องวิ่ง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 เออโอเค let's go วิ่ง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 วิ่ วิ่ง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 ฮึบอุ้ยอุ้ยติดบล็อกติดบล็อก
นี่เราเขาวิ่งขึ้นไปชั้นบนหนอ
เออใช่เราวิ่งหนีเราวิ่งออกด้านบน เราวิ่งขึ้นด้านบนเราวิ่งขึ้นด้านบนวิ่ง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 ฮึบ
เฮ้ยระวังล่วงนะถ้าล่วงก็คือตัวเย่วาตานาเบะไอโคเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถ้าล่วงคือตุเย่วาตานาเบะไอโกะเลยโอ้ my god โอ้ my god หันหลังอ๋อนี่ไงมันยังตามไม่ทันเอาแล้วเพื่อนไปไหนอะ
เพื่อนไปแล้วหรือเปล่า
ไปไหน
ตุยอะ
เออว่ะเฮ้ยเหลือฉันคนเดียวเหรือ
ไม่นะ วิ่งก่อนเพื่อนเพื่อนตุยแล้วแน่เลยอ่ะ
ว้าย
อาย รอดแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ นายจำฉันไม่ทันแน่ๆเลย ยี่ลวงไปเลยสิ โอเคเลยกลับบ้านดีกว่า
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกต89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงก์แนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ